สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นสายแปลงจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด เจ็ด รุ่นเลยค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น สอง พี ที สิบหก ยู จะรองรับการใช้กับการ์ดจอ รุ่นที่ สอง จะเป็น หนึ่ง พี เอส ที หนึ่ง เอส รองรับ เอช ดี ดี เอส เอส ดี โอ ดี ดี ได้นะคะ รุ่นที่ สาม นะคะจะเป็นรุ่น หนึ่ง เอส ที สิบหก ยู จะรองรับการ์ดจอ รุ่นที่ สี่ นะคะจะเป็นรุ่น หนึ่ง พี ที สอง พี ตัวนี้นะคะจะเป็นสายแยก Molex หนึ่งเป็นสอง รุ่นที่ ห้า นะคะจะเป็นรุ่น หนึ่ง เอส ที สอง พี เป็นสาย SATA แปลงเป็น Molex ค่ะ รุ่นที่ หก นะคะจะเป็นรุ่น หนึ่ง พี ที สอง เอส ตัวนี้นะคะจะเป็นสายแปลง Molex เป็น SATA นะคะ รุ่นสุดท้ายจะเป็นรุ่นที่ เจ็ด จะเป็นรุ่น หนึ่ง เอส ที สอง เอส นะคะ ตัวนี้นะคะจะต่อกับ เอส เอส ดี เอช ดี ดี สามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยนะคะ ซึ่งสินค้าทั้ง เจ็ด รุ่นนะคะ จะติดตั้งง่ายเสียบใช้งานได้เลยค่ะ วัสดุของเขานะคะจะเป็น พี วี ซี อย่างดีเลยนะคะ จะเป็นสายทองแดงค่ะ วัสดุแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ ทนความร้อนได้เป็นอย่างดีพกพาง่ายน้ำหนักเบาทางร้านแนะนำเลยนะคะ สินค้าทางร้านนะคะ มีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ